สวัสดีครับ วันนี้คลิปลายสะดวกมาอีกแล้ว มาลองเปิดการ์ดเก่าๆ โคตรเก่า อย่างการ์ดนี่ โคนามิอ่าแต่ถ้ารู้สึกว่าจะเขียนว่าโคนามิ Memorial Costume Collection Card นะครับ อ่า ผมเปิดทั้งหมดสี่ซอง มีของภาคแรก ภาคแรกหนึ่งสองซอง แล้วก็ภาคสองอีกสองซอง เห็นอยู่ที่ตึกออเววันอ่าไม่ใช่ตึกออเววัน <laughs> สนใจอยู่นานละ ไม่มีโอกาสได้ซื้อรอบนี้มีโอกาสได้ซื้อเลยขอซื้อมาลองซะหน่อยบล็อกนี้ไอ้ซองนี้ได้ลุ้นอะไรบ้าง อืม จะมี costume card ทั้งหมดสี่แบบนะครับ แล้วก็มี side card ทั้งหมดสี่แบบ holo card สี่แบบ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นระดับ rare มั้งไม่แน่ใจ แล้วก็ normal card อีกสี่สิบหกแบบ ไม่รู้ว่าซองหนึ่งการันตีอะไรบ้าง <laughs> แต่ว่าอยากลุ้น <laughs> อยากลุ้นสักหน่อย ไม่รู้ว่าได้อะไรบ้างนะ แต่ต้องมาลองเปิดดู จากภาคแรกและภาคสอง นะครับ นี่เราสาวๆของโทคิเมคิภาคแรก นะครับ ที่ผมจะมาลองลุ้นดู แอบคาใจอยู่นานละอยาก เองก็ชอบสะสมอะไรที่เป็นของเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับ เอาละ ไม่พูดทำทำเพลงฉีกซองก่อนเลย กรรไกรไม่ค่อยดี แต่ก็ใช้มันเรื่อยๆ ไม่อยากซื้อใหม่ อีอี อ่า อยากรู้เหมือนกันว่ามีอะไรบ้าง ซองโคตรเก่า แต่การ์ดจะติดไหมเนี่ย แอบกังวลว่าการ์ดถ้าไม่ติดคงจะดีนะ นี่ อ่าอันนี้น่าจะเป็นหน้าปกเลยนะครับ อืม อันนี้น่าจะเป็น อ๋อ บอก card list มาว่ามีอะไรบ้าง ตามนี้ อ๋อ เหมือนการ์ดคอสเพย์เลยนะเนี่ย เป็น costume play นะครับ กิราเมกิ High School อายากะ มุราคามิเหรออืม จะชื่อคนมั้ง น่าจะเป็น normal card อ๋อ เป็นการ์ดคนปกติทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย อืม แต่การ์ดโดยรวมก็สวยอยู่ อืม ไม่บอกว่าอันไหนเป็นระดับอะไรนะ อืม อืม ขอซูมหน่อย อืม แล้วรวมเป็นการ์ดก็แสดงทั้งหมดประมาณนี้ ใบต่อ อย่างนี้น่าจะต้องใช้ทั้งหมดเก้าใบมั้งเนี่ย อืม อ๋อ อ่า เพราะใบต่อนี้น่าจะต้อง อย่างน้อยก็เก้าใบอะครบแฟ้ม ถามจะหาเจอได้ครบไหมไม่น่าครบละมั้ง อ๋อ เอ๊ะตกลงไม่ไม่มีการ์ดการ์ตูนเลยใช่ไหมเนี่ย ไอเราตอนแรกก็นึกจะมีที่เป็นเอ่ออันนั้นบ้าง อ๋อเป็นการ์ดที่ ไม่แน่ใจว่าคนร้องป่ะ เพราะว่าคนให้พากย์เสียงไม่ไม่ได้ชื่ออายากะแน่ๆแต่จำชื่อไม่ได้ละ เออ แต่ถามโดยรวมก็โอเคน่ารักดีประมาณนี้ น่าจะเป็น normal ทั้งหมดเลยมั้ง อืม รวมชุดสาวๆทั้งนั้นเลย เอา costume แสดงว่าเป็นชุดนักเรียนเอาชุดประจำของโรงเรียนคิราเมคิทั้งหมด อันนี้ชุดว่ายน้ำของโรงเรียนสินะประมาณนี้ อันนี้ก็คือชุดนักเรียน ชุดหน้าร้อนถ้ามีชุดก็ทั้งหมดสามชุด แล้วก็ถ้าจะประกอบด้วย normal ภาพต่อก็น่าจะ ว่ายน้ำเก้าใบ แล้วก็น่าจะชุดฤดูหนาวแล้วก็ฤดูร้อนอีกอย่างละชุดประมาณนี้ บทลุ้นไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะครับ ไม่บอกระดับเลยนะแต่การ์ดสวยอยู่ เค ศูนย์สี่เก้า เอ่อ เดี๋ยวเช็คจากการ์ด list นิดนึง อืม K normal card ขึ้นต้นด้วยตัว K อ๋อแสดงว่าถ้าเป็นใบต่อมันจะเป็นอันนี้นะมั้ง อืม เอ่อขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขอดู โอเคประมาณนี้ ได้ใบน่าจะเป็นระดับแรกก็ตาปั๊มธรรมดา ยังไม่ใช่ size card ประมาณนี้ดูเหมือนว่าหนึ่งซองจะมี ใบต่อสองใบ แล้วก็ ใบ ใบภาพเดียว normal สามใบแต่ไม่รู้อาจจะได้เยอะกว่านี้ก็ได้ แล้วก็อันนี้คงลุ้นลุ้น rate ไต่อื่นปกติหน่อยนึง อันนี้จะเป็นอันนี้โอเคประมาณนี้ อ่ะซองที่สอง อยากรู้เหมือนกันแต่แค่สนใจ เพราะจริงก็มีการ์ดคอลเลกชันของคนนี้เก็บไว้อยู่ แต่ไม่ใช่เป็นแบบคนก็เถอะ <laughs> เอาเป็นการ์ดพูดง่ายๆก็คือเป็นการ์ดคอสเพย์ อืม ประมาณนี้ อืดอืด เออ เออ อ่า ซองที่สอง อ่า โอ้ อันนี้ใบต่อ ขอแยกไว้ด้านบนแล้วกัน ใบต่อแยกไว้ด้านบน แล้วก็ใบแลเอาไว้อย่างนี้แล้วกัน ประมาณนี้ ใบต่อไม่น่าเก็บได้ครบอย่างเงี้ยเลย <laughs> ทิ้งโลด <laughs> โอ้ เอาชุดนักเรียน อืม อืม ไปต่ออีกแล้วหนึ่ง อืม ซ้ำ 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 อ่า ใบสุดท้าย ได้อะไรเอ่ย อ๋อ ใบแลธรรมดา ก็แค่ปั๊มตาตัวหนังสือให้วิบวับนิดนึง ประมาณนี้ จะถามว่าใครก็ไม่ได้รู้จัก วงการไอดอลผมไม่รู้จักซะด้วยสิ ถ้ารู้จักคงจะดีนะ แต่แบบ เออ เออ ชื่อคนคนเดียวกันเลยใช่ไหม อ๋อ คนคนเดียวกันเลย อ๋อ เป็นการ์ดที่คนใส่ชุดเดียวกับของโรงเรียนแต่โรงเรียน เอ๊ะ แล้วคนมีคิดไงถึงออก ออกชุดนี้มาเนี่ย เพราะคนที่อยากเก็บไม่น่ามีเท่าไหร่เนี่ย อยากเก็บไม่น่ามีเยอะเท่าไหร่เนี่ย เหมือนเป็นการ์ดไอดอลไงไม่รู้ เออ ของภาคสอง ดูซิว่าจะได้อะไรบ้าง สี่สิบห้าแบบ แต่ซ้ำ สองสุ่มแบบ ซ้ำมาละสอง โหดร้ายมาก ไอ้ ประมาณนี้ การ์ดเด็ดอีกแล้ว อืม ชุดนักเรียนของเรนนี้ ของภาคสองชุดนักเรียนโรงเรียนนี้ก็แบบ เออนะ จะแตกต่างจากสีปกติดีๆเหมือนกันนะ ปกติจะเป็นพื้น ว่าชุดนักเรียนที่ติดตาในของเรียนญี่ปุ่นยังไงก็ขาว ขาวฟ้าหรือขาวดำประมาณเนี้ยนะ อืม อืม อันนี้ของภาคสอง อีอี สมัยนั้นบูมเมอร์นี่ยังโอเคอยู่นะเนี่ย แต่เดี๋ยวนี้บูมเมอร์ไม่ได้ละ ขยันถ่ายจริง อ่า อันนี้ชุดนักวิ่ง อืม ประมาณนี้ ชุดนักวิ่ง อันนี้ก็ชุดกีฬาปกติ เอยชุดวอร์มปกติ อ๋อ รอบนี้เป็นด้านหลังจะเป็นอันนี้เหรอเนี่ย เป็นใบต่อด้านหลังแทน ก็ดีมั้ง ออกมาปีเดียวกันทำไมออกแบบนี้เนี่ย จืด โอเค เป็นใบโฮโลธรรมดา นะครับ เอ้ยเป็นใบแรธรรมดา ปั๊มธรรมดา ไม่มีอะไร ประมาณนี้ คงไม่ได้คาดหวังในอะไรเพียงแต่ว่าอยากอยากสนใจใครรู้ ว่าในการ์ดนี้มันจะเป็นคอลเลกชันแบบไหน พอได้รู้แล้ว โอเค <laughs> ได้รู้แล้วก็โอเค เป็นความคาใจในการที่แบบเดินผ่านร้านตรงนั้นแล้วก็เห็นซองเนี้ยอยากรู้มากเลย อยากรู้ <laughs> อยากอยากมาเปิดดู อืด อืด โอ้ ในหอโรงเรียน ถือว่าถ่ายก็โอเคนะสำหรับการ์ดยุคนี้ ยุคเก่า อืม โอ้ใบต่อ อ้าวตกลงมีใบต่อด้วย โอ้ นี่ครับ ใบต่อ <laughs> ภาคสองเขาเหลือสองซองด้วย จริงๆผมชอบชุดในภาคสองอยู่เหมือนกันเนี่ย มัน มีความเด่นอะไรบางอย่าง อยู่ด้วย เอาเย่ชุดว่ายน้ำโรงเรียน เออ โอ้เห็นแล้วก็ อืมนะ ชุดนักเรียนถ่ายหน้าใกล้ เอาละจบแล้ว ไม่เหลือแล้ว อ๋อ ชุดนักวอลเลย์อ๋อ ฮิบิกิโนะเออ ใช่ชื่อโรงเรียนฮิบิกิโนะ ภาคแรกจำได้ชื่อฮิรามฮิราเมคิฮะ อืม สรุปไม่ได้การ์ด rare ไม่ไม่ได้การ์ดพิเศษ มันจะมีไทยที่เป็น อ่า holo ใช่ไหม เสียดายตรงที่ว่า costume ไม่ได้ใส่การ์ดไม่ได้ holo ก็ไม่ได้ ได้แต่เซตนี้ อืม ธรรมดา ปกติที่ ถ้าเปิดได้ใบ rare สิถึงจะแปลก อีอี เอาละอืมมีแค่นี้เปิดลุ้น โอ้ เปิดไปเปิดมาสิบสองนาทีแล้ว โอเค งั้นก็วันนี้เปิดได้แค่นี้โอเค ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับ สวัสดีครับ